เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการ Backup แล้วก็ Restore TrueNAS นะครับ สิ่งแรกเราที่เราต้องต้องไปก็คือตอนนี้เราเราเห็นว่า Storage เราเนี่ย <coughs> มีประมาณนี้แล้วก็มี disk เห็นไหมครับ disk ทั้งหมดเนี่ยเขาอยู่ใน pool หนึ่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็ใน pool เนี่ยจะแบ่งว่าเป็นมี cache อยู่หนึ่ง disk นะครับนะครับ cache read นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำ environment ทุกอย่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าแชร์ไฟล์ก็จะเข้าประมาณนี้นะครับนะครับ เราก็จะเห็นไฟล์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราจะ backup ก่อนนะครับ ไปที่ System General นะครับ แล้วก็ไปที่ Save Config นะครับ แล้วก็ใส่ password root นะครับ แล้วก็ save ไป อันนี้นะครับ ไฟล์ไฟล์ backup จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะจำลองว่าเครื่องนี้พังไปเลยนะครับ ผมจะ shutdown ไปนะครับ ทีนี้ผมจะสร้าง วี เอ็ม ใหม่นะครับ ชื่อ TrueNAS Recovery นะครับนะครับ ตั้งชื่อประมาณนี้แล้วก็ลงใหม่เลยนะครับ ผมลง local disk และกันนะครับนะครับ เป็น other เป็น FreeBSD นะครับ อันนี้ให้สักสอง อันนี้แรมสักแปด <coughs> นะครับ อันนี้สักสิบพอนะครับ แล้วก็อันนี้ disk นะครับ ตัวลงตัวลง โอ เอส นะครับ หา Image ของ TrueNAS นะครับเอ่อ TrueNAS ตัวนี้นะครับ TrueNAS core แล้วก็ให้มัน connect ด้วยปึ๊บ แล้วก็ finish ครับ ทีนี้ผมจะสตาร์ทนะครับ ลง ลงใหม่นะครับ <coughs> Enter ไปเลยครับ ลงใหม่เหมือนเดิมนะครับ คือ install ครับ แล้วก็ space แล้วก็ enter ไปครับ แล้วก็ yes ไปครับ อันนี้ password ผมจะไม่ทำเหมือน password เดิมนะครับ password ผมเป็น password ใหม่นะครับ ก็คือไม่เหมือนของระบบเดิม เพราะว่าผมจะให้เห็นความแตกต่างว่า <coughs> เมื่อ restore แล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมทั้งหมดไหม โอเคครับ โอเคครับ รอมันติดตั้งเสร็จนะครับ มันกำลังติดตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตั้งมันเสร็จนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ กด reboot ได้เลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ reboot นะครับ เดี๋ยวระบบให้ระบบ reboot อันนี้ reboot มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้มันติดตั้งเสร็จนะครับ อ่า บูตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าหน้าคอนโซลนะครับ ผมใส่ password นะครับ ที่ผมติดตั้งเมื่อกี้นะครับ อ่า โอเคครับ อันนี้ระบบใหม่เลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีดิสนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีดิสไหม ใน pool ไม่มีอะไรเลย ยังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะครับ อันนี้ไม่มีดิสนะครับ ทีนี้ผมจะ shutdown เพื่อจะเอา disk import disk ของเดิมนะครับ อันนี้ shutdown เลยนะครับ ทีนี้ผมไปที่ของเดิมนะครับ ผมเอาออกดิสของเดิมก่อนนะครับ เพื่อจำลองว่ามันพังไปแล้ว หลังจากนั้นผมไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็ไป import disk นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ existing hard disk นะครับ แล้วก็ผมก็เอาของที่เดิมนะครับ ใส่ก่อน อันนี้มีสองตัวนะครับ เพราะว่าผมจำลองตัวของ แคชด้วยนะครับ อ่าใส่ สอง ตัวนะครับ ใส่ให้ครบ อ่าใส่ <coughs> อันนี้ใส่สาม สามลูกแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ตอนนี้ดูว่ามัน มันกำลังทำงานอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้กำลัง add อยู่ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราไปดูเช็คดูว่ามัน มันเสร็จจริงไหม อ่า ตรงนี้นะครับ มีอยู่สามลูก ทีนี้ผมสตาร์ทนะครับ โอเค มันสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินนะครับ ล็อกอินเพื่อเข้าไป restore นะครับ ตรงนี้เราไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง storage นะครับ ยังไม่มี pool นะครับ แล้วก็ disk มาแล้วเจอแล้วนะครับ สามลูกแต่ยังไม่ได้ config อะไรเลยนะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องไปก็คือไปที่เนี่ย system general นะครับ แล้วก็ไปอัปโหลด config นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ อันนี้นะครับที่เรา backup เมื่อกี้ครับ อ่า แล้วก็อัปโหลดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมันมันจะ reboot นะครับ อ่า มันกำลัง reboot นะครับ พอ reboot เสร็จมันจะ import แล้วก็ reboot อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้มันกำลัง apply database ของเดิมนะครับ ไอตัวของอที่เรา restore เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวทำให้รอให้มันเสร็จนะครับ มันกำลัง reboot อีกรอบหนึ่งนะครับ reboot อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ย รอ reboot เสร็จนะครับ อ่า reboot เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเราใส่ password เดิมได้ไหมที่เรา password ที่เรา backup นะครับ password เครื่องเดิม ซึ่งผมตั้งไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ เข้าใหม่นะครับ แล้วก็ root นะครับ แล้วก็ใช้ password ที่เรา backup นะครับ ครั้งที่แล้ว root ที่เรา backup นะครับ root เครื่องเดิมนั่นแหละครับ ทีนี้เราก็ไปดูว่าที่ storage อ่า มี มีครบไหมอ่า เราไปดูนะครับ status ปุ๊บ อ่า มี cache มาด้วย อ่า ทีนี้เราเข้าไปดูว่าไฟล์ที่เราของเดิมมีไหมนะครับ อ่า ใส่ password ที่อ่า permission ของเดิมเลยนะครับ อ่า ครบนะครับ มาครบ ข้อมูลมาครบนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายมากในการ backup restore TrueNAS นะครับ ในกรณีเครื่องพังแต่ว่า storage เดิมยังอยู่นะครับ ข้อมูลยังครบ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ประมาณนี้ครับ